อัปเดตการปลูกผักแว่นนะคะ ได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็จะมีผักก้านจองนะคะ นี่ไม่ได้รดน้ำค่ะ คือจะปลูกในโฟมนะคะ หลังจากที่ปลูกไปแล้ว 1 เดือนนะคะ ติดแล้วนะคะ ก็จะย้ายนะคะ ย้ายลงปลูกในโฟมที่มีน้ำนะคะ เพราะว่าผักแว่นชอบน้ำค่ะ ชอบน้ำขังนิดหน่อย ไม่ท่วมแต่ชอบน้ำขังนะคะ ผักก้านจองนะคะ ปลูกด้วยกัน ผักก้านจองก็ประมาณ น่าจะได้ 60 วันได้แล้วล่ะผักก้านจอง แต่เขาอยากได้ปุ๋ยอยากได้น้ำแต่เราไม่ได้ใส่น้ำใส่ปุ๋ยเขา แต่ผักแว่นเนี่ย ขยายได้แล้ว ผักแว่นนานะคะ กินกับอ่อม กินกับแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ หมกหน่อไม้นะคะ นี่คือผักก้านจองนะคะ ผักก้านจองนะคะ ผักแว่นตรงนี้ไม่งามเท่าไหร่ สงสัยจะร่มเกินนะ เขาไม่ค่อยได้แสงแดด แต่ตรงนี้ได้แดดเต็มๆเลย ได้แดดประมาณเที่ยงวัน ตรงนี้ได้แดดประมาณเที่ยงวัน เขาก็จะงาม เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ย ใส่น้ำให้เขานะคะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ชอบปุ๋ยคอกค่ะ ชอบมูลสัตว์นะคะ ผักแว่นนาค่ะ